ติทันตาสันติเกยังมุนิวะลวัจนังสาธุโนเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิภพรบวร เวียนวิเศษอติเลกสวัสดีชัยโสธีภวันตุเต วันนี้เป็นวันดีวันดิถีอมุตตโสกสิทธิโยพร้อมลัคนาพวก พวกชาวเฮาจึงได้พร้อมกันมาสู่ขวัญอาจเพื่อประสาทพรชัยให้แก่นักเรียนเตรียมทหารผู้จักไปรับราชการ เป็นทหารรักษาคุ้มครองประเทศรักษาเขตแดนท้องไทยขอให้คุณพระรัตนตรัยจงมาปกเกล้า มาอยู่เฝ้ารักษาองค์สยามเทวาธิราชมาประสาท คุณความดีให้แก่ นักเรียนเตรียมทหารผู้จักไปเป็นทหารในเรียนเตรียมทหารหุ่งเฮืองในหน้าที่การงานเป็นทหารผู้เก่งกล้ามีความก้าวหน้าศรีวิไล สมความตั้งใจทุกสิ่งเป็นจอมมิ่งคนสำคัญให้ได้เป็นนายสิบนายจ่าสมดังนะความนึกว่านายร้อยนายพัน ได้เป็นคนสำคัญของชาติมีอำนาจพลตรีและพลโทให้ได้เป็นใหญ่เป็นโตพลโทและพลเอกนะมีตำแหน่งวิเศษหัวหน้าทหารเป็นผู้บัญชาการมีอำนาจรักษาประเทศชาติให้เจริญพัฒนาให้หมู่ปวงประชาชาวเมืองยกย่อง พวกพี่น้องได้พึ่งพาอาศัยเป็นหัวหน้าทหารไทยรักษาเขต พวกชาวต่างประเทศได้เกรงขามมีชื่อเสียงเรียงนามเกียรติก้องไปทั่วทั้งโลกา เมื่อนี้ฝูงลุงอาวอาพวกพี่น้องและพ่อแม่มาคอยผูกเอาขวัญป่าลุงเมื่อทั้งมวลพำพองมานั่งล้อมคอยทาส่งพรเหมือด แต่คนมานี่ย่อผ้าขวัญคุณบ่มี แกนแม่นว่าคนมานี่แล้วย่อพระควันขึ้นบ่มีใดข้าจักเชิญเอา พระบาทไทยเจ้าท่านผู้มีบุญมาซอยคุณซอยย่อควันเจ้าเด้อเชิญพระธรรมมิกราชผู้อยู่อาจเมืองบนมาซอยคุณซอยย่อควันเจ้าเด้อเชิญเอาขวัญพระชัยมงคลผู้อยู่ปราสาทเชิญเอาพระ นครราชผู้อยู่ พระอุเทนให้มาซอยคุณซอยย่อขวัญเจ้าเด้อ เชิญเอาพระ เชิญเอาพระเทพินผู้อยู่พื้นที่ภพเชิญเอาพระชัยโสเทมิตา ให้มาซอยคุณซอยย่อเอาขวัญเจ้าเด้อเชิญเอาพระคำแสงโหราผู้อยู่นครวัดเชิญเอา พระไวยพัฒน์ผู้อยู่เมืองลังกาเชิญเอาพระธาตุทารา ผู้อยู่ทางแม่น้ำให้มาซอย คุณซอยคำขวัญเจ้าเด้อว่ามาเยอะขวัญเอ้ย นา ให้เจ้ามานั่งทำ ให้เจ้ามานั่งนำทองมานำกองอันคนเที่ยว อย่าได้เล่เหลียวปาสาอย่าได้ไปคอยทาสาวปีอย่าได้ไปยินดีและสมเตือน อย่าได้เอาคนโยนมาเป็นใจว่ามาเยอะขวัญเอ้ย นา ให้มาอยู่ในกายาอันองอาจ มาไปรักษาชาติเป็นทหารมาไปรักษา การคุ้มประเทศรักษาเขตไทยแลนด์ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย นา ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นทางไกลขวัญเจ้าไปพุ่งไพในป่ากวางขวัญเจ้าไป อยู่ควงผู้ผาก็ให้มาเสียเมื่อมีวัน นี้ นา ขวัญเจ้าไปขี้เลียป่าไม้ไปซอกใส่ หาอาหารก็ให้มาเสียงมือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยนาสามสิบสองขวัญให้เจ้าแลนมาเต้าเก้าสิบสองขวัญนะให้เจ้าแลนมาโฮมมาสมสางทิ้งบางลูกลางอ่อนนะ มาอยู่สร้างในเนื้อยาได้หนีในครั้งนี้บุญเจ้าเมีย ครับสำหรับพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับเพื่อเป็น สิริมงคลนะครับให้แก่นักเรียนเตรียมทหารนะครับทุกท่านทุกนายนะครับก็ถือว่าสำเร็จนะครับเสร็จสิ้นลงไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับจงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณนะครับสนับสนุนนะครับทุกท่านทุกคนนะครับทุกประการนะครับอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้อดได้อยากนะครับอย่าได้ยากขัดสนอย่าได้ตกขัดภัยนะครับขอทุกท่านทุกคนนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอคำว่าไม่รู้ขอคำว่าไม่มีนะครับคำว่าขัดสนคำว่าคำว่าขัดข้องนะครับจงอย่าได้ปรากฏนะครับแก่ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านจงมีความคล่องตัวนะครับในการดำรงตนอยู่โสดเชิญทุกท่านนะครับได้กราบลาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับเมื่อพิธีเสร็จแล้วนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการผูกข้อไม้ข้อมือนะครับเพื่อเป็นการ รับเอาขวัญนะครับให้แก่นักเรียนเตรียมทหารนะครับขอเรียนเชิญนะครับครูฝึกนะครับหรือว่ารุ่นพี่นะครับหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับได้มาผูกข้อไม้ข้อมือนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเพื่อรับขวัญนะครับให้แก่นักเรียนเตรียมทหารนะครับทุกท่านทุกนายนะครับขอเรียนเชิญครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูถ่ายไปนี่แหละ ตอนนี้เขาจะบอกว่าตาว่าพ่อ ที่ลืม มันลืม